สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาเจอคลิปนี้แล้วนะครับคลิปที่เท่าไหร่แล้ววะ จำไม่ได้อ่ะ คลิปที่1คลิปที่2คลิปที่3น่าจะคลิปที่4แล้วนะถ้าเกี่ยวกับการแบบมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำจมูกของบุญถิ่นนะครับน่าจะคลิปที่4แล้ว คลิปที่4แล้วนะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็จะมาพูดถึงเรื่องการทำ ซิลิโคนของหมอบุญถิ่น ใช่เบอร์ก็ต้องพูดถึงเกี่ยวกับซิลิโคนของหมอบุญถิ่นนะครับว่าเป็นซิลิโคนอะไรอะไรยังไงนะครับก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับเพราะว่า มีคนมาถาม มีเพื่อนมาถามไม่ได้มาถามเยอะมากเลยหรอกก็มีบางส่วนนะครับก็มาถามเรื่อยๆวันนี้ก็จะมาตอบเพื่อนๆนะครับว่าซิลิโคนเป็นของอะไรนะครับซิลิโคนของหมอบุญถิ่นนี่ก็คือเป็นซิลิโคนของอเมริกา นะครับไม่ได้นิ่มมากนะครับก็ พออันนี้ได้นะครับพอเคลื่อนไหวได้นิดหน่อยนะครับไม่เหมือนแบบพวกซิลิโคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ซิลิโคนอเมริกาก็นั่นแหละก็ในราคา 6,000 บาทเนาะอะไรมากเนาะเนี่ยก็ประมาณเนี้ย แต่ถามว่าโด่งไหมโด่งชอบไหมชอบ ชอบโด่งๆเนี้ยตรงเนี้ย ตอนที่คิมไปทำตรงเนี้ยไม่มีเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยเว้าลงไปเลย <laughs> เว้าลงไปเลยไม่มีเลยปลายก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ให้หมอทำให้เอาโด่งๆไปเลยพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยหน้าพุ่งเหลาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับก็ส่วนราคาก็มีคนมาถามเรื่อยๆนะครับก็ปัจจุบันเนี้ย 6,000 บาท 6,000 บาทแล้วนะครับ ก็ เพิ่งขึ้นเองราคาแต่ก่อนก็ 5,000 นั่นแหละตอนที่คิมทำก็ราคา 5,000 บาท ใช่ เนี่ย ถามว่าบิดได้ไหมหรอซิลิโคนเนี่ยจะมาบิดให้ดูท่านางสวยมากเนี่ย จะมาบิดให้ดูเนี่ย ก็บิดได้ประมาณเนี้ยนะครับเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมมันจะขยับตาม เนี่ยมันไม่ใช่แบบซิลิโคนที่นิ่มมากเห็นไหม เนี่ยดันขึ้นก็ด้านนิดหน่อย ดันได้ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะครับเนี่ย <laughs> ดันไปทันมาทะลุทำไงเนี่ย <laughs> ดันไปทันมาทะลุออกมาอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับก็นั่นแหละ <laughs> ก็รู้เรื่องนะครับ <laughs> นี่ความโด่งก็ประมาณนี้นะครับใครชอบโด่งแบบนี้ก็บอกหมอได้นะครับก็ ให้ยืมรูปไปได้ <laughs> ยืมรูปแค่จมูกนะไม่ได้เอารูปแบบไปนี่นะเนี่ย นี่ ก็มาแบ่งปันความสวยกันเนาะ <laughs> สำหรับใครนะครับที่ข้องใจอะไรเกี่ยวกับการทำจมูกกับหมอบุญถิ่นเนี่ยก็มาถามคลิปได้นะครับ ก็จะให้เฟซไป ลอง อยู่ต้นคลิปเลยก็ให้ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไว้ประมาณเนี้ย นะฮะ เราจะไม่กักความสวยกันเนาะเราจะแบ่งปันความสวยให้กับทุกคนแต่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามกันเยอะๆเลย แล้วก็ ใครที่ดูใน YouTube นะครับ ก็ฝากกด subscribe แล้วก็ในเพื่อนๆใน Facebook ก็เหมือนกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะเราจะได้แบ่งปันความสวยกัน สำหรับใครที่อยากทำจมูกกับหมอท่านอื่นนะครับ ก็เข้ามาถามได้เผื่อคิมจะมีแบบคลินิกดีๆ แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากทำกับหมอบุญถิ่นนะครับ ก็ มาถามกันได้ เราไม่กักอยู่แล้ว จริงๆ เราเป็นคนชอบแบ่งปัน ความสวยนะ เรื่องเงินทองอย่ามาพูดกันนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะคะว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว สำหรับใครที่ข้องใจอะไรเข้ามาถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงเพื่อนตุ๊ดเพื่อนเกย์เพื่อนกระเทยอะไรก็ถามมาได้นะคะเพราะนี่ก็ เป็นตุ๊ด <laughs> เหมือนกันนะคะ ก็มาถามกันได้เป็นเพื่อนกัน นี่ ก็ดันให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้ อย่างเงี้ย เห็นไหม วันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย see ya ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะ กดแชร์ด้วยมั่ว